ครับบ่าวลานพอแล้วครับ นี่เห็ดระโงกแดงครับ บ่าวลานพออีกหนึ่งหมู่หนึ่ง หมู่แปดดอกครับ นี่ ไปเลย เป็นเลยโพดครับ งามเลยครับ โอ้ สีงามแห้งครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับมื้อนี้เราก็มาพ้อกันตอนเที่ยงตอนบ่ายนะครับเนาะ
บ่ายโมงครึ่งแล้วจ้า
แม่น ครับมื้อนี้บ่าวลานกับพาพี่พาน้องเขาเลาะป่าคือเก่าครับ
สาวนงกับบ่าวลานกะขอขอบคุณกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องนะจ้ะลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขคนนะจ้ะ ที่ส่งกำลังแรงใจมาให้บ่าวลานกับสาวนงนะจ้ะกะ สาวนงกับบ่าวลานกะขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะกะสิ ให้กาลเวลาเนาะจ้ะ ซอยเดี๋ยวกะสิค่อยๆชินไปดอกนะจ้ะเนาะ
แม่น
กะจัง เข้าป่าหาเห็ดนี่ล่ะจ้ะพอได้ ลืมๆไปนะจ้ะกะสาวนงก็เริ่มดีขึ้นแล้วล่ะจ้ะเพราะว่าเพิ่นก็ไปอยู่นำพ่อนำแม่เพิ่นเนาะจ้ะ คิดฮอดก็อดเอาเนาะจ้ะเนาะ ซุมื้อนี้ก็วิดีโอคอลคุยกันก็ได้อยู่จ้ะ ไปจ้ะไปลุ้นไปหาเห็ดกับบ่าวลานกับสาวนงเนาะจ้ะเนาะว่ามื้อนี้เฮาสิมาหน่อยมาหลายปานใดจ้า
ครับไปกันเลยครับ
ไปเลย
ครับดอกแรกของคลิปครับ
เห็ดผึ้งแดงงามๆเลยจ้า
อ้าวพอแล้วครับ เห็ดระโงกเหลือง มาตอนใหม่กับหมานอยู่เนาะ
จ้า
สามจูมครับ นี่จะตามห้องครับ นี่สาวน้องไปลักไม่ใส่ <laughs> นี่จุ่มหน่อย โอ้ครับ ดอกบักใหญ่เลย แต่ว่าแข็งดีเนาะ
จ้า เอาไปปิ้งตำป่นเนาะ
แม่น
แต่คนก็ลักกะตาไว้เด้อ แยกไว้ คันมามื้อเช้านี่ก็สิบ่ทันบานแฮงปานนี้ มาบ่ายแล้วเนาะ
แม่น มันบานก็ยังแข็งดีอยู่ เห็ดผึ้งแดงครับ บานนะครับ
ยังงามๆอยู่จ้ะ ยังแข็งดีอยู่
ดอกแข็งดีอยู่ครับ แข็งๆเลย โอ้ ดอกยังงามอยู่เนาะ
โอ้ย ดินเริ่มแห้งแล้วจ้ะ
โอเค เริ่มสิแคะแล้ว ผึ้งแดงครับ
ดอกเห็ดบานเด้อจ้ะ
ออกหลายมื้อแล้วเนาะ
ออกหลายมื้อแล้วจ้ะ แต่ว่าก็ยังแข็งดีอยู่จ้ะ
โอ้ เห็ดเผิ้งนกยูงครับ ขายาวแฮง
โอ้ย งามเลยจ้า
ยังอีกอยู่ครับ ออกไปเป็นหมู่เลย สาวน้อยครับ คุณน่ะ ขา โอ้ย
เดี๋ยวหมู่ลักกินของสาวน้องก่อนแล้ว
เอาไว้ กี่ดอกน้อยสิ
โอ้ มันเห็ดก็สิเลี่ยมๆแล้วเด้อจ้ะ พอเหมือนเฮามาโซนลุ่มเนาะ บ่ได้ขึ้นภูนะจ้ะ ภูก็เห็ดเผิ้งตีนเต่าก็เริ่มบานแล้วล่ะจ้ะ
ขาอวบเลยครับ จุ่มงามเลยครับ เอาจุ่มเห็ดระโงกครับ จุ่มหนึ่ง
เป็นตาเต็มตาบ่เนาะจ้ะมื้อนี้ มาลุ้นไปนำกันเด้อจ้ะ
ปลาคำแห้งครับมื้อนี้ เห็ดผึ้งแดงครับ
งามๆอยู่จ้า
ยังแข็งดีอยู่ มันสีงามแฮงครับ
ดอกรุ่นซ้ำนี่คือสิหายากเลยเด้อจ้ะ ว่าออกมาหลายมื้อแล้วเนาะจ้ะนะ แม่น แต่บานหลาย ดอกซ้ำนี่หายากแล้ว
ไป หาไปเรื่อย เดี๋ยวก็เต็มตา แข็งดีอยู่เนาะ
จ้า
ครับ ยังอีกอยู่ เริ่มบานแล้วครับ
ดอกบานอยู่แต่แข็งอยู่จ้ะ
แม่น
พี่น้องก็ทักเข้ามาถามสาวนงนะจ้ะว่าเห็ดเก็บไปได้หลายบ่ขายบ่ กินเบิดอยู่บ่จ้า เพิ่นถามเนาะ
แม่น
ก็หาไปช่วงเห็ดบูมๆนั่น บ่าวราญเพิ่นไปจอดอยู่ตลาดเนาะจ้ะ อยู่ตลาดอำเภอเดชเนาะจ้ะ ไปขายสดๆ เบิดทุกมื้อจ้ะ บ่ได้เหลือเก็บเหลือฟรีซไว้เด้อจ้ะเด้อ
เพราะว่าเมือมันก็ค่ำเนาะ
จ้า อีกอย่างหนึ่งเฮาก็บ่ทันมีตู้ฟรีซเนาะ
แม่น
ก็ย้านมันมีปัญหากับส่งไปพี่น้อง ย้านเกิดปัญหาเนาะจ้ะ เดี๋ยวจั่งรอลุ้นรอติดตามเบิ่งว่า คันสาวนงอุปกรณ์ครบแล้ว เดี๋ยวสิส่งข่าวพี่ข่าวน้องเฮาเด้อจ้ะเด้อ
แม่น ให้มีตู้ฟรีซก่อนเนาะ
จ้า ตู้เย็นเฮาก็มีอยู่ดอกเนาะ แต่ว่าก็
แม่น
เอาใส่ของอยู่ของกินประจำบ้านเนาะจ้ะ แช่นั่นแช่นี่เนาะจ้ะ บ่พอสิได้ใส่ฟรีซเห็ดให้พี่น้องเฮาเนาะจ้ะ เพราะว่าตู้เย็นก็เป็นตู้เย็นใหญ่เนาะ ก็ได้เนาะ
แม่น ตู้เย็นก็พอได้ใส่อยู่ใส่กินครับ สีเพิ่นจะแม่นงามครับ เอาดอกนิดหน่อย
เอาเลยบานแล้ว ยังอีกอยู่จ้า
ดอกใหญ่อยู่ครับ แต่ว่าแข็งดี ท้องยังเหลืองดี
ท้องยังเหลืองแข็งดีอยู่จ้ะ
ใหม่เต็มเลยครับ อ้าว หมุนขี้ดินทรายขึ้นมาเลยครับ
เห็ดละโงกก็พอเทื่อละจุ่ม เอาพอเป็นหมู่เลย
ใหญ่จ้ะ แฮงแน่นี่นะ
เห็นเนาะ เป็นไงก็เนาะ
อ้อมอ้อมอ้อมแล้วกันอ้อม หากไม้น้อย
คักแท้
หากไม้น้อยเป็นหลาย ดินเริ่มแห้งนะครับ
อุ้ย
โอ้โห โอ้โห
โอ้ย อยู่เลิกแห้งเด้อจ้ะ คันขาดไปพ้อก็ไปพ้อเห็ดละโงกบานเด้อจ้ะ บานนี่ เป็นหมู่ คันยุ่นจูงสิบ่ทันพ้อเป็นหมู่จักเทื่อ
พ้ออยู่
พ้อเทื่อละเล็กละน้อยเนาะ
แม่น เอาละโงกเหลืองครับ
กำลังบาน
กำลังงะเนาะ
จ้า
บ่ทันเต็มที่ดอก แกงได้อยู่
เดี๋ยวสาวนงสิพาไปเอาของใหญ่
สาวนงเพิ่นพ้อของใหญ่ไว้ อิหยังเนาะของใหญ่
ฟ้อนอยู่ผู้เดียวเนาะ
<laughs> เห็นแต่เพิ่นอยู่ยอกๆอยู่ผู้เดียวครับ เอายังเห็ดเผิ้งแดงดอกหนึ่งครับ เอาเผิ้งแดงครับ ของใหญ่สาวนงครับ
เอ้ย งามเลยจ้า หมานอยู่เนาะ
มีแต่มีหม่องละดอกเนาะ
แม่นจ้ะ
ถ้ามีหม่องเป็นหมู่
โอ้ งามแฮงเด้อจ้ะพี่น้อง
ใหญ่เลยครับ
งามแฮง
หมานแล้ว หมานแล้ว หมานเห็ดละโงกแล้วครับ
โอ้ย อยู่ไหนเนาะ งามๆเลยเด้อ
นี่ บ่าวราญพ้อแล้วครับ เห็ดระโงกแดง
งามๆเลยเนาะ
แม่น มีสามจุ่มครับ
มาแล้วจ้า
เอา คอยเก็บคอยเล็มไปนี่ละ
ค่ำบ่ค่ำก่อนเนาะ
นี่ <laughs> ที่จะเวลาค่ำก่อนเนี่ยนี่
เอา ค่ำเดี๋ยวเท่าใดก็เอาเท่านั้นเนาะจ้ะเนาะ
สีเพิ่นงามแฮงนะครับ เป็นเห็ดระโงกดงเนาะนี่เนาะ
จ้า โอ้ย สีงามแฮง
นี่จุ่มใหญ่เพิ่นครับ
เอามาเก็บอยู่บุญทลีกนี่เฮาก็พ้อเนาะ อยู่ป่าบ้านหนองแสงนี่เนาะ
ป่าบ้านหนองแสง
เฮาก็เห็นระโงกแดงเนาะ
แม่น ปีนี้คาดว่าสิออกเป็นแต่ออกหลายอยู่เนาะ เห็ดเนาะ จ้ะ ฮอดฤดูฝน เสียงหมู่เพิ่นก็ยังอยู่ตัว เพิ่นบ่ทันเมือตัวนี้ เผิ้งแต้ครับ โอ้ ดอกแข็งดีครับ โงกแดงครับ
คืออยู่เลิกอีกแล้วเนาะ
งามแฮง อาจจะมีเป็นหมู่ใหญ่เนาะ
อีกดอกหนึ่งจ้า จะได้บุ ตีข้อหักเลยเด้
ตีคือสิตีไปวันเสาร์หั่นนะเนาะ ครับ เห็ดเผิ้งหวานครับ งามแฮงเนาะ
หวานอีหลีเด้อจ้านี่
แล้วมันเห็ดเผิ้งขมเด้อนี่
เด้อจ้ะ
ขาเพิ่นออกม่วงแบบนี้ ท้องขาวๆครับ ครับ บ่าวราญพ้อแล้วครับ นี่เห็ดระโงกแดงครับ บ่าวราญพ้ออยู่ในหมู่หนึ่ง หมู่นี่แปดดอกครับ นี่ ย้ายไปเลย ขึ้นเลยทั้งโคนครับ นี่ งามเลยครับ นอน โอ้ย สีงามแฮงครับ เอา แจ็คพอตแล้ว สาวน้อง
ไปพ่อ
สาวน้อง
เดี๋ยวพี่น้องเอาไปขายของเลย
อันนี้
สาวน้องนี่อยู่เด้
บ่าวราญก็พ้อคือกัน หมู่เพิ่นย้ายมาพี้เนาะ
โอ้ย หลุด
ที่ฮ่มเดียวกันนี่นะครับ แต่ว่าเพิ่นออกห่างกันมาจังซี่ เอาหันพ้ออยู่พุ่นดอกหนึ่งครับ ไปบูเตไว้อีก โอ้ย งามแฮงครับ โอ้ย เบิ่งแน่ครับ
ประมาณประมาณคือเก่านะมาแล้วเนาะ
แม่น โอ้ย ภูนี่ออกสารพัดเห็ดเลยเนาะ
ว่าสิว่าก็คือเห็ดระโงกแดงออกเนาะ
แม่น ย่านแม่นเห็ดระโงกแดงสิออกอยู่ดอก
เดี๋ยวเราก็ไปนั่งหาเบิ่งหม่องเฮาเห็นน่ะเนาะ
แม่น
เห็ดระโงกขาวบ่เทื่อมันมีจูมมีหยังขึ้นมาใหม่เนาะจ้ะ โอ้ย
โน่น โน่นนี่มีเห็ดระโงกขาวก็หลายเนาะ
จ้ะ
เห็ดระโงก
คันผู้ลางคนเพิ่นอยู่นำเนาะ ตัวน้อยๆ จ้อยๆ นั่นเนาะ
แม่น
เพิ่นสิมาเถียงเอาขนาดเด้นี่
เพิ่นสิว่าเห็ดเพิ่น
น้องได้เห็น อ้ายเพิ่นสิว่าเด้เนาะ
แม่น เฮ้ย มาเด้อ
เห็ดระโงกแดงเด้อ
เห็ดระโงกแดงเด้อ ผู้ลางคนนั่นน่ะ บ่ต้องบอกชื่อดอก ครับ นี่ ตาของเฮาก็ได้แกงใหญ่แล้วครับ ใกล้สิเคิ่งตาแล้ว
คันบ่เต็มก็เป็นค่ำก่อนเนาะ
แม่น
แม่นบ่ค่ำก่อนก็สิเต็มอยู่ดอกจ้า เพราะว่าเห็ดก็เห็นไปเรื่อยๆอยู่เนาะ
แม่น เอาครับ จะไปลุ้นกันอีกครับ มาบ่าวราญสิเต็มตาบ่มื้อนี้
ตาใหญ่นำเด้อจ้ะ
แม่น ได้ตาใหญ่มากมื้อนี้เนาะ
จ้า
เอาเห็ดระโงกแดงครับ สาวนงกับพ่ออีกคือกันครับพี่พุ่น เดี๋ยวไปหาสาวนง นี่อีกบานหนึ่งครับ บานก็งามอยู่ครับ แข็งๆเลย เพราะว่าฝนบ่ตกขึ้น ฝนบ่ตกค่ำเนาะครับเนาะ ครับ นี่สาวนงคนพ่อครับ
จูมเดียวเนาะ
จูมเดียว
เก็บไปจ้ะ
เผิ้งแดงดอกงามอยู่ครับ ครับ เผิ้งแดงครับ เผิ้งแดงครับ สาวนงเพิ่นก็ย่างขึ้นครับ บ่าวราญลงมาหาเลาะฮ่อง เห็นอยู่นี่ห้าหกดอกอยู่ครับ โอ้ งามๆอยู่ครับ แข็งดีแฮงครับ ออกที่ใต้ขอนครับ ออกได้บ่เนาะมัน ได้อยู่ครับ ออกใต้ขอนกัน โอ้ ดอกแตก ดอกแตก เอานี่ครับ งามอยู่ โอ้ หลายดอกอยู่ครับอยู่นี่ โอ้ ท้องยังเหลืองๆเลยครับ สาวนงเอิ้นมามาเลย ย่างไปไกลเลยครับ โอ้ นี่ครับ คนละ สาวนงย่างโน่น บ่าวราญย่างลงมาฟังข้างห้องครับ โอ้ ยังอีกอยู่ครับ สองดอกอยู่ใน นี่ โอ้ ขาดังเปาะเลยครับ เห็ดเผิ้งแดงนี่เป็นขาแข็งแฮงครับ มาหันแต่เด็ดตัดขาเลย หักเอาเลยครับ นี่ดอกนึงครับ สาวนงเพิ่นก็พ้อจังพี้ครับ บ่าวราญลงไปเก็บเห็ดเผิ้งแดงครับ หมานเห็ดระโงกเนาะมื้อเนาะ
จ้า
หมานตอนค่ำครับ
สาวนงเสียดายที่เวลานี้จ้ะ
นี่ก็บ่าย 3 กว่าแล้วครับ
เอามาหอดปานเขาก็บ่ายๆ แม่น บ่าย 2 แล้วเนาะ
แม่น
โอ้ ค่ะ
มันย่างก็สิชั่วโมงหนึ่งเนาะ เก็บเห็ดอยู่นี่ งามๆเลยครับ
ยังบ่ทันเบิด
นี่ สาวนงยังเสี่ยง มีเสี่ยงครับ ครับ ไปนำไปเบิ่งกับสาวนงครับ
นี่
เฮ้ย
สาวนงกับน้องเล็กนั่งหยาดคนละดอกเด้อนี่
<laughs> มีออกมาอีกแล้วครับ
มานำกวนเด้อน้องเล็กเด้อ
โอ้ย
เอาผู้เดียวนะบัดนะ เอาสองคนเนาะ
ถ้าแม่นเพิ่นมาเพิ่นก็สิว่า ของน้องเด้อดอกใหญ่ เพิ่นก็สิว่า
เอ้ย ไอ้ว่าไอ้ดอกน้อย แม่น แน่แล้ว
โอ้ กิม กิม กิมอ้อม กิมอ้อม เสียดายขาเพิ่น
บ่าวลานนี่ปวดแฮงเด้อจ้ะกับขาเห็ดระโงก
โอ้ย แกงแซ่บไปได้ครับ ขาเพิ่น ยำปวดปวดดี โอ้ งามแฮง งามแฮง
หมานเห็ดระโงกตอน
หมาน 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 ลง เฮาก็ยังคอยไล่ลงจากภูนี่ก็ออกไปหาทางเนาะ
จ้า
ยังอีกไกลอยู่เด้ค่ะ สิฮอดรถเฮา
เสียดายแต่เวลาเนาะ
แม่น เฮาสิได้ลงจากภูนี่ก็สิได้ย่างไปหาทางแหละ เพราะว่าเพิ่นค่ำแล้วครับ
อุ้ย โอ้ย
ขาน้องคือเฮ็ดแฮงแท้
มันเดินมันเกาะ ขอโทษ ขอโทษ
โอ้ย พ้อของใหญ่อีกแล้วครับ
โอ้ย โอ้ย เพียงคำเพียงขอเนาะมาแล้วเนาะ
แม่น
มาค่ำเสียดายเด้จ้ะ
ยังอีกอยู่ครับ นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ย ความสุดรูปกำลังงามอยู่ครับ
ถ้าเป็นมื้ออื่นนี่บานอีกเนาะ
แม่น
ใกล้สิฮอดหม่องเฮาเห็นได้หลายดอกแล้วจ้า
สิมีบ่ ไปลุ้นกันเบิ่งอีกครับ อ้าว พ้ออีกแล้ว
โอ้ย เอาหลายไปเลยเนาะ
อยู่ทางย่างเลยสาวนงนี่
เนาะ บ่แม่นอีกอย่างหนึ่ง พี่น้องเพิ่นขึ้นภูเบิดเด้อจ้ะ แม่น เพิ่นไปหาเห็ดเผิ้งตีนเต่าเนาะ
แม่น เพิ่นปาอันห่มล่างไว้เนาะ
จ้า
โอ้ย เบิ่งพี่น้อง เบิ่งขาแน่พุ่น มางามเลยครับ
บ่าวลานขึ้นมาป่าเรียบเนาะ
แม่น
มันหมานคือเก่าจ้า
ครับนี่ บรรยากาศในป่าตอนแลงครับ โอ้ย บานอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ ใหญ่ ใหญ่แฮงสาวน้องเบิ่งขาเนี่ย ยาวแฮง เอาจับให้ โอ้
แยกตาไว้เด้อจ้ะ ใส่ถุงไว้
โอ้ย บานอีกแล้วครับ หมู่เดียวกันที่บ่าวลานเห็น หมู่ใหญ่ๆนั่นครับ ที่มันบานเบิด ครับ น้องเล็กครับ โอ้ย ยังแข็งอยู่เลยครับ เอา งามเลยครับ
นี่
โอ้ย
ของสาวเล็กกับสาวนงเพิ่นเก็บมื้อนั้นเนาะ แม่น เพิ่นญาดกันเนาะ
<laughs>
อุ้ย ผมมาจุ่ม อุ้ย สองจุ่มแม่งามเลย นั่นนั่นนั่น
มื้อนั้นก็เอาอยู่ข้างอันนี้
จ้า
มันสงสัยเหมือนเป็นไข่เนาะ
แม่น แม่น เดี๋ยว เดี๋ยว
หายังอีกครับพี่เบิ้ง โอ้ย งามๆเลยครับ
มันจะเรื่องคำลงคำลงเลยเด้อจ้ะ มามื้อนี้ก็มาสองคนเนาะ
แม่น
ว่าลุงเพิ่นขึ้นภูก่อนแต่เช้าเนาะจ้ะ สาวนงที่แรกว่าสิบ่ได้มากับบ่าวลานเนาะ ประมาณ 10 โมงออกมาจากบ้านเนาะ อยู่บ้านก็มีความคิดเนาะจ้ะ คิดฮอดหลานก็เลยว่าเอาชวนกันเข้าป่าดีกว่าปะ มาตอนบ่ายๆเนาะ
ครับ
ก็มาเลาะ แต่ว่าคือลุงเพิ่นก็บอกว่าคันค่ำให้ฟ้าวออกเมือ เพราะว่ามันย้านช้างย้านหยังมาเนาะ แม่น เพราะว่าเพิ่นเคยเที่ยวยามมื้อแลงเนาะจ้ะ
ไปครับ ผึ้งแดงขาลายครับ อุ้ย ดอกยังไงเลย งามๆเลยครับ อ๋อ สิเมือก็ยังพ้ออีกเนาะ
มาค่ำยังพ้อเนาะ แบบเมื่อวานเลยจ้ะ
ย่างโง่ไปหารถแล้วครับ ยังอีกสอง
สองภู
สองภูเนาะ ย่างลง ขึ้นลง ขึ้นลงครับ นี่ผึ้งแดงออกนี่ ย่างมาหารถแล้วครับ ได้พาพี่พาน้องเมือบ้านแล้ว เดี๋ยวจั่งไปเยี่ยมเบิ่งยอดเห็ดที่เฮาได้เฮาหมานเนาะครับเนาะ นี่อีกดอกหนึ่งครับ เอา ว่ามันพ้อสองดอกครับ เนี่ยมาครับพี่ ออก <laughs> ย้ายขึ้นมาสันห้องเลยครับ
สาวนงถอดถุงมือแล้วจ้ะ ย่างกลับบ้านแล้วเนาะ บ่าวลานเนาะ
เอิ้นสาวนงกลับมาครับ
บ่าวลานเอิ้นกลับมา เก็บเห็ด
โอ้ ท้องยังเหลืองงามอยู่เด้
จ้า ยังแข็งดีอยู่
ยังอีกอยู่ครับ
ไปกันเก็บต้นคนเด้อ
โอ้ย แนมบ่เห็นครับ
นี่บ่ต้องถ่ายดอก เดี๋ยวสาวนงเก็บเอง
เอา ไว้มาพี่ เบิดแล้วบ้างนะ บ่าวลาน
ลงมาได้บ้าน
สาวนงลง
เก็บเองซะ
เดี๋ยวบ่าวลานสิเก็บไป สาวนงตัดขาเด้อ
มันตอนค่ำอีกแล้วเนาะ
แม่น
มาเลย ปล่อยให้มันก็ได้ เดี๋ยวสาวนงตัดเอง
นี่ครับ ออกยายลงเลย ขาเพิ่นกรอบดีครับ บ่ทันจะได้ตัดยากเนาะ ฟังเสียงขาดังเปาะเลยครับ นี่ครับ ครับ นี่ยอดเห็ดที่เฮาได้หาหมานครับมื้อนี้
หมานคือเก่าเนาะ
แม่น มาตอนบ่ายก็หมานคือเก่าครับ
หมานเห็ดระโงกแดงเด้อจ้า หลายมื้อนี้เนาะ
แม่น เห็ดระโงกแดง เห็ดระโงกขาว เห็ดเผิ้งแดงขาลาย เผิ้งแดงอันเนาะ
เผิ้งแดงขาลายมีดอกเดียว
แม่นบ่
จ้า เห็ดเผิ้งรวมๆเนาะ
แม่น เป็นเห็ด
เผิ้งแดง เห็ดเผิ้งนกยูงเนาะ
ครับ ตาหนึ่งสิเป็นเห็ดระโงกบานนะครับนี่
เอาไปให้ผู้เฒ่าเพิ่นปิ้งตำแจ่วเนาะ
แม่น ผู้เฒ่าเพิ่นสั่งอยู่ครับ ถ้าเห็นเห็ดระโงกบานเก็บมานำเด้อเพิ่นว่า เพิ่นจะมาปิ้งตำป่นเพิ่นว่า
มื้อเช้านี้เฮาก็แกงไปวัดหม้อบักใหญ่เนาะก่อนมาเข้าป่าเนาะจ้ะ
แม่น นี่แม่น 2 โลกว่าพุ้นแหล้วเนาะ แกงเช้าเนาะ
แกงเห็ดม่วนเก็บไปมื้อวานนี้แน่ ก็เหลือก็ให้มาลาไปรอขายนำหมู่บ้านเนาะจ้ะ
แม่น
แกงไปวัดให้ลูกสาวเพิ่นเอาไปหม้อบักใหญ่เลยล่ะจ้ะ หม้อเบอร์ 32 เกือบเต็มเนาะ
ครับ พิกัดเฮามื้อนี้ก็บ้านหนองแสง ตำบลโพนงาม อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าล่ะครับ ครับ ชื่นชอบคลิปนี้จังใดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวลานนำแน่ กดกระดิ่ง เพื่อที่ได้รับคลิปใหม่ๆจากบ่าวลานครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงเท่านี้แล้วเนาะครับเนาะ พ้อกันคลิปใหม่มื้อใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ไปครับ เมือบ้านครับ บรรยากาศสวยๆงามๆให้พี่ให้น้องเขาชมนำเนาะ